นะยากจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย อำเภอภาชี อยุธยาองค์ว่าด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ท่านสานต่องานเต็มที่ขอบคุณครับผม อยู่ก็ร่มเย็นเปิดตรงนั้นตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจพาที
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับตัวนี้เป็นดอกลำโพงนะฮะดอกลำโพง18นิ้วนะฮะโครงหล่อนะครับนี่นะครับเราให้ดูนะครับนี่ยังแกะมาไม่หมดนะครับนี่ครับ ดอก18นิ้วโครงหล่อนะครับจะมี2รุ่นครับ ยี่ห้อ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอันนี้ก็เป็นดอก18นิ้วนะครับโครงหล่อทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็น18นิ้วนะครับจะมี2รุ่นนะฮะจะมีรุ่นแม่เหล็ก220นะครับ220เซน220มิลนั่นเองนะครับก็จะ1,200 วัตต์นะฮะจะเป็นรุ่น Pro 1,200 วัตต์นะฮะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น STOM Sound System Pro 1,500 วัตต์นะครับจะเป็นแม่เหล็กใหญ่นะฮะแต่ก็เป็นแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับจะมีราคานะครับเราก็จะมาแจ้งราคากันนะครับก็จะเป็นดอกที่ใส่อยู่ในตู้เทอร์โบ STOM แบบนี้นะฮะ เนี่ยตู้เทอร์โบ STOM Sound System นะฮะ STOM Sound System เราก็มีครบทุกอย่างนะครับปลั๊กไฟนะครับ cross EQ นะครับ power นะฮะถ้าใครเป็น FC ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรามีอะไรมามากมายวันนี้ก็มาอัปเดตดอกลำโพงแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะดอกลำโพงนะฮะก็เดี๋ยวจะมีแจ้งราคานะครับเราเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับตัวนี้เราเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัว เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาวัด นี่นะครับแม่เหล็กนะฮะ220ก็คือ22เซนนะฮะไว้4นิ้วนะครับโครงหล่อ1,200 วัตต์นะฮะ ตัวนี้ดอกละ 2,900 นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับดอกละ 2,900 นะฮะ ดอกละ 2,900 นะครับย้ำนะครับดอกละ 2,900 นี่ครับโครงหล่อนะฮะโครงดำแบบนี้นะครับไว้4นิ้วนะฮะนี่ครับมาตรฐานครับ แบบกดนะฮะมาตรฐานเลยนี่ครับหน้าดอกลำโพงนะฮะ จะใส่ตู้เทอร์โบใส่ตู้ผีเสื้อจะใส่ตู้ J-Bin BV นะฮะได้เลยนะครับรถแห่รถอะไรใส่ได้หมดนะครับ B 1000นะครับใส่ได้หมดส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะนี่ฮะดูแม่เหล็กนะครับอันนี้จะเป็นแม่เหล็ก250นะฮะอันนี้แม่เหล็ก220แต่ก็จะไว้4เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้แม่เหล็ก250มิลนะฮะก็จะประมาณ25เซนนะครับไว้4เหมือนกันนะฮะ ไว้4เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูนะครับโอ้จะหนักกว่านะครับนี่ครับ Speakon แบบกดนะฮะแล้วก็ spider อย่างดีนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ ราคา 3,500 นะครับตัวนี้จะแพงกว่านิดนึงแต่ว่าได้แรงกว่านะครับดอกนี้ดอกละ 3,500 นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับเพราะว่าค่าส่งเก็บปลายทางเนี่ยก็ประมาณดอกละ300กว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย2,900ผมเหลือ2,600นะครับสำหรับท่านใดที่จะโอนนะครับลด200นะครับทุกรุ่นนะฮะ นี่นะฮะถ้าใครโอนนะครับก็จะเหลือดอกละ 2,700 เท่านั้นนะฮะ คู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ 5,400 นะฮะถ้าใครจะโอนสำหรับแม่เหล็ก อะไรนะแม่เหล็ก220นะฮะ 1,200 วัตต์นะฮะส่วนรุ่น แม่เหล็ก250เนี่ยมันจะเป็นรุ่นโปร 1,500 วัตต์นะครับมันก็จะแม่เหล็กใหญ่กว่านะครับมันก็จะเก็บปลายทางอยู่ดอกละ 3,500 นะครับคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ 7,000 นะฮะ 7,000 กว่าบาท 7,000 พอดีไอ้นี่ 6,000 กว่า ก็จะแพงกันกว่าประมาณ พันนิดๆนะฮะไอ้นี่ก็คือดอกละ 3,500 2 ดอกก็ 7,000 ส่วนอันนี้2ดอกอยู่เท่าไหร่นะ 5,800 นะครับ ไว้เท่ากันนะฮะต่างที่แม่เหล็กเล็กแม่เหล็กใหญ่นะครับเห็นไหมฮะดูนะฮะดูแม่เหล็กนะครับแต่ว่ามาตรฐานที่ผมใช้ก็คือ 1,200 วัตต์ทั่วไปนะฮะแต่ถ้าใครอยากแน่นขึ้นไปอีกนิดนึงก็ใช้แม่เหล็กรุ่นใหญ่นะฮะรุ่นใหญ่ก็แกะกันออกมาหมดเลยทีเดียวนะครับรุ่นใหญ่ แต่เราบอกให้แกะรุ่นไม่เป็นไรฮะเนี่ยรุ่นใหญ่ก็มีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับกับงบ ไม่แพงนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับนี่ประกอบไทยนะครับงานประกอบไทยนะครับลำโพงนะฮะ ตอนซื้อนะครับอย่าลืมถามเขานะว่างานประกอบที่ไหนนะครับนี่งานประกอบไทยนะฮะ ก็ประมาณนั้นให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งทีนะครับ 1,200 วัตต์นะฮะตัวนี้8โอห์มนะครับโปร 1,200 STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะครับนี่นะครับเบอร์โทร 0825406540 นะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอยู่ละแวกมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองนครปฐมนะครับอยู่เส้นมาลัยแมนนะฮะร้านก็อยู่ไฟแดงวัดวังตะกูนะครับปากทางวัดวังตะกูนะครับไฟแดงวัดวังตะกูนะก็มันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะอันนี้เราแค่แกะออกมาโชว์นะฮะ นี่ฮะนี่เราแค่แกะนะครับอย่างละรุ่นมาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นสต็อกนะฮะสต็อกลำโพงของยี่ห้ออื่นแต่เราไม่ได้รีวิวนะครับเราจะเน้นของเรานะครับนี่ครับ ลำโพงยังอยู่อีกนะฮะนี่ ยังไม่ได้แกะอีกนะครับเป็นกระตั้งกระตั้งเลยนะฮะนี่นะครับ ยังแกะไม่หมดนะฮะใครสนใจก็มีสต็อกอยู่นะครับทันปีใหม่แน่นอนนะครับส่วนเรื่องเสียงนะฮะดูในคลิปนะครับชุด 100,000 บาทของเรานะครับที่ทำไว้นะฮะชุดงบ 100,000 ตัวนั้นก็ดอกเนี่ยแหละครับดอก220นะครับ แม่เหล็ก220ส่วนแม่เหล็ก250ก็ ดอกละ 3,500 เท่านั้นนะฮะนี่นะฮะของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องทั้งหมดนะฮะ นี่ครับอยู่ในตู้เทอร์โบเนี่ยฮะ พอใส่ตู้เทอร์โบไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่คู่ละ 13,500 นะครับตู้ใบละ 4,000 นะตู้เปล่าใบละ 4,000 นะ STOM นะฮะ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งไม้อัดแท้นะครับขอบเหล็กนะฮะฟังเสียงครับ
มวนเอ้ยมวนเสียงร้อง ความรำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาพ่อ ตกมามีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินห้วยน้องแห่งไทยมาเด้อมาเด้อมาเด้อละอย่าเดินไป นับมาเลิศกันไปบ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุง เสียงแค่กล่อมเสียงตุ้มตุ้มหน้ารถตุ้มแรงแรงตุ้ม เสียงแค่กล่อมเสียงอ่อนละอ่อนอ่อนที่แล้วออกมาเด้อมาซอยกันทองอีสานนอ
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับดอกลำโพงนะครับ18 นิ้วนะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับใครมารับหน้าร้านผมก็คิดเพียงดอกละ 2,600 บาทนะครับใครโอนก็ 2,700 นะฮะสำหรับแม่เหล็ก220 1,200 วัตต์นะฮะย้ำนะฮะ1,200 วัตต์ราคา 2,900 นะครับโอนลด200 ก็จะเหลือ 2,700 ต่อดอกนะฮะส่วนแม่เหล็ก250นะครับเป็นแม่เหล็กใหญ่นะฮะแม่เหล็กใหญ่แบบนี้ก็ดอกละ 3,500 ใครโอนก็ลด200นะครับก็จะเหลือ 3,300 เท่านั้นนะฮะสนใจก็ เบอร์โทรตามที่ลงไว้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับเรามีอะไรก็จะมาลงไว้ให้นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้อาจจะลาเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน082นะครับ540 6540ครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาลงให้ใหม่ๆนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเบอร์โทรก็เบอร์นี้ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับบันทึกไลน์ก็ขึ้นได้เลยนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยละกันกับลำโพง Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ Storm เรามีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น power นะฮะ ไหนๆก็พาไปดูละเนี่ย pre แยก sub ก็ Storm เนี่ย power รุ่นเล็ก Storm นะฮะ นี่ power รุ่นใหญ่นะครับ Storm FX 2,000 3,000 4,000 นะฮะแล้วก็เป็นเล่น ST นะฮะ Storm ST นะฮะแล้วก็ จะเป็น pre cross นะฮะ pre cross 3ทาง pre cross 3ทางมีไมค์นะครับ EQ cross นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟ ไอ้ก็ปลั๊กไฟ ST8 เหลือตัวเนี่ย <laughs> บอกลูกค้าหมดเหลือค้างส่งตัวหนึ่งไม่เป็นไรและนี่ปลั๊กไฟของเรา ST 12นะครับ ก็ นี่ครับนี่รุ่นใหม่นะครับ Storm Sound System รุ่น SD นะตัวนี้ที่ไปแข่งมานะครับ 5,500 กับ 6,500 นะครับ 5,500 วัตต์ 6,500 วัตต์นะนี่ปลั๊กไฟนะครับ Storm นี่ครับ แหลมนะแหลม Storm ทั้งนั้นเลยนะครับในร้านเราก็จะจำหน่ายเน้นเป็นแบรนด์ Storm ของเราเองนะครับแม้กระทั่ง network นะฮะ <coughs> เนี่ย network 2ทาง3ทางเราก็เป็นของ Storm นะฮะเราก็ รายละเอียดเราทำให้ทุกอย่างนะฮะแล้วก็ แม้แต่แถบลำโพงนะครับนี่ครับสเปคลำโพงเราก็ทำเป็น Storm Sound System นะใครซื้อตู้ลำโพงเราไปก็จะได้ของเราทั้งหมดนะฮะแบบสมมติ ตู้ PS อย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้ตู้เป็นโลโก้ Storm นะครับดอกกลางข้างในก็เป็นโลโก้ Storm นะครับแหลมก็เป็น Storm นะครับ network ให้ดูไปแล้วก็เป็น Storm แล้วก็เพจนะครับลำโพงก็เป็น Storm แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะเสียงกลาง 15 นิ้วพร้อม network ตัวนี้ก็อยู่คู่ละ 8,500 ไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดอย่างนี้ประมาณนี้เรานอกเรื่องไปไกลแล้วนะฮะส่วนตู้เบสก็เพจก็เป็น STOM นะครับนี่นะฮะประมาณนั้นนะฮะดอกข้างในก็ใส่ STOM ตัวนี้นะครับก็จะดุดันนะครับสีดำนะฮะใครสนใจก็โทรหรือ add มาได้เลยนะครับเก็บปลายทางได้เลยนะครับดอกละ 2,900 นะฮะแต่ใครโอนก็ลด200อย่างสมมติว่าใครโอนอ่ะ ถ้าใครเก็บปลายทางอ่ะคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ 5,800 แต่ถ้าใครโอนมันจบอยู่แค่ 5,400 นะประหยัดไปตั้ง400นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับร้านนี้พี่โอนจริงพี่ได้รับของจริงแน่นอนครับประวัติไม่เคยมีเสียนะครับเพราะว่าร้านเราเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับอยู่นครปฐมนะฮะขาเข้าเมืองนครปฐมนะฮะ นี่นะฮะก็ประมาณนั้นนี่ครับมีรถส่งของครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องไปจัดชุดเนี่ยครับชุดพวกนี้ต้องเอาไปส่งลูกค้าใกล้ๆเดี๋ยวไปสุพรรณ1ชุดนะฮะ สินค้าเรานี่ครับลูกน้องก็ประกอบสายประกอบอะไรทั้งวันนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับ ดอกละ 2,900 นะครับ 1,200 วัตต์นะฮะ 1,200 วัตต์ 2,900 บาทเท่านั้นนะ เก็บเงินปลายทางนะครับกี่ดอกก็ว่ากันไปนะครับส่วนดอกแม่เหล็กใหญ่ก็ 3,500 ครับแพงขึ้นไปดอกละ600นะครับยังไงก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ